เผ็ด
เซอร์ไพรส์มากอู้
อุ๊ยแต่ละคนคือแบบ อันนี้คนเหรอ หรือคนเดิมอยู่
Point of Toey สวัสดีค่ะ
Point of Toey อ้าว
กลับมาเจอกับเราอีกแล้วนะคะกับช่อง Point of Toey วันนี้อยู่กับหนุ่มแซ่บ
หา
หนุ่มแซ่บ
เรียกว่าเป็นวงแบบน้องใหม่ดีกว่า
น้องใหม่เพิ่งเดบิวต์เลย
เปิด แกะป้ายเปิดกล่องเลย
วงชื่อวงสั้นมาก ชื่อวงทัน
ถ้าเกิดไม่บอกคือนึกว่าเป็นแบบ debut solo เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบ
จริง เป็นแบบ
เออ เป็นกรุ๊ป
กรุ๊ปบอย
อืมบอยบอยกรุ๊ป
บอยบอยกรุ๊ปบอยแบนด์
เนาะ แต่ก็คือไม่รู้จักเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
มาในเพลง ดูดูดูไม่พยายามจะแบบไม่ร้องให้มัน
ดูดูดู อืม แต่มันก็
มันติดไปแล้วไงแม
ไม่อันนั้นคือมีตัวดี่หลายตัวไงมีแค่แบบ
เออ
ดูดูดูแต่ก็ไม่รู้ต่างกันแน่เหมือนกัน
ดูดูดู อันนั้นมันดาดู
อันนี้
อันนั้นมันดรูดรูดร
อ่ะ อ่าดูดูดูอะไรนี่คือ
ู อันนี้มันดูดูดู
ดุดุดุหรือเปล่าอ่ะ
ดูดูดูหรือเปล่าอ่ะ
มาดูว่าน้องจะดุจริงไหม
นะคะกับวง TAN ไป
ไปเลยอุ๊ย
แอบเห็นแวบๆว่าเขามีกี่คน
เหมือนจะห้าวอุ๊ยอุ๊ยเปิดมาแบบเดี๋ยว
โอ้ย โอ้ยแอบหล่อนะเฮ้ย
อุ๊ยแป๊บนึง feel เปิดมาคล้ายๆแบบ EXO เลยอ่ะเออเป็นแนวเพลงคล้าย EXO
เซ็กซี่นะ เซ็กซี่นะ สรุปมีกี่คนอ่ะ
อ้าว
โอ้
เปลือยมาเลย
หก
หกเหรอ
หกเหรอ
อุ้ยคนนี้หล่อมากแรปเหรอ
โอ้ยเสียงเท่มากโอ้ยเซตดีๆ
เนาะ
โอ้ยกล้องก็ดีถือร่มทำไม
ล่มเหรอไม่ใช่คทา
ร่ม
หรอฝนตกมั้ง
คนนี้เหมือนแบมแบมแอบแอบเหมือน
เออคล้ายๆคล้าย
โอ้ยเหมือนจริงโอ้ยซีนดีนะจริงๆอู้
ๆอุ้ยแต่ละคนคือแบบป๊อปป้า
มีกี่คนเจ็ด
เจ็ดเหรอ
เจ็ด
อุ้ยแต่ฉากคืออุ้ยแบลจังเลยอ่ะ
โอ้ ติดโอ้
โอ้โอ้ยแบบเซ็กซี่อ้าว
เซ็กซี่มาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คือมันแอบเต้นสับนะแต่ว่าดนตรีมันให้
โอ้ย เนาะ
feel เซ็กซี่มากเลย
ฟิใช่อุ้ยชอบชุดตะกี้จังโอ้ยน้องคนเนี้ยน่ารัก
คนนี้น่ารักมาก
แรปมีสองคนเหรอมีแรปดุกับแรป
แต่ เออแต่ว่าเสียงน้อง fierce นะ
เนาะ
เสียงน้องเท่
อันนี้คนเหรอหรือคนเดิมอยู่อุ้ยคนนี้ก็หล่อโอ้ยชอบชอบชุดนี้มาก
เซตนี้ดีนะแฟนซีมากสวยแฟชั่นคนนี้แรปเสียงเท่
เนาะ โอ้คนนี้คืออันนี้คือดีโอ้ยอะไรหน้ากากแมส
หน้ากาก
โอ้เนี่ยคนนี้เนาะคล้ายๆแบมแบมโอ้โอ้โอ้
แล้วเนื้อเสียงดีนะอู้แบบแบบแบบไม่ใช่
โอ้ อ๋อ
เสียงดีหลายคนมากเลยนะ
น้องจะพาไปไหน โอ้ ชอบคนนี้อ่ะโอ้ท่อนฮุกคือดีมาก
ท่อนฮุกดีอ่ะ โอ้โห
โอ้ไม่ใส่เสื้อละก้า
ไม่ไหว
โอ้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  โอ้ย
อืม อุ้ยเซตใหม่ คนนี้หน้าหล่ออ่ะ
เนาะโอ้ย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 มึงท่าเต้นคือแบบอ้าว โอ้ยมี backup ด้วยเบาๆ backup ก็แอบหล่อ
โอ้โห คนนี้แรปแบบสาม part อ่ะ
คนนี้ก็คือมา part แรก part สองก็คือนี้อีก
เออ แล้วเขาถือร่มตลอดเลยนะทั้ง เอ็มวีอ่ะ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวฝนตกเหรอ
อาจจะเป็นแบบว่าเป็น character ของเขาหรือเปล่า เขาถือตลอดเลย
อ๋อเขาเต็มฟาดเธอไง
เตรียมฟาดฉันเลยเหรอ
อืม โอ้ย
โอ้โห ไฮโน้ตก็จัดหนัก
โอ้
แม้เขายังถืออยู่เลย
โอ้ยฉากดีดีเอ้า
บนดวงจันทร์แล้วหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
หมายเป็น character แบบให้ถือไง
อืม อุ้ยชุดใหม่ โอ้โอ้โอ้
โอ้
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 โอ้ ก็คือเป็น feel visual แบบแต่ละคนเลย
อืม ท่อนร้องข้างหลังเยอะมาก
ถือลงโอ๊ย
นี่เขาพยายามแบบว่าส่งต่อลมต่างๆให้กัน อาจจะเป็น prop ตอนเต้น
ไม่เข้าใจ
โอ้
อือฮะ อ๋อ
โอ้ยมีอ่ะไหนมีใครบ้าง
ไม่ถือ ค่ะ
ชางซุน ชางชุนอ่ะ
จูอัน
จูอัน แจจุนค่ะ
ค่ะ ซองฮยอก
ชาง เอ่อ
ฮยอน
ฮายอน ฮายอนยอบ
ค่ะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะอ่าน
พยายามแล้วนะคะ แทฮุ
แทฮุ
นเออ
นแล้วก็ Jiseong
เออ
เผ็ด
เซอร์ไพรส์มาก
ไม่คาดหวังเลย
จับใจเจ้จับใจจูมาก
จากใจจูจับใจจูสุดอ่ะเปิดเริ่มเลย เอ็ม วีก็คือ
เอ็มวี ล้าน ฉันให้ล้าน
ร้านทุกอย่างคือเป็นแบบเซตแต่ว่าเป็นเซตที่มีคุณภาพ
อืม อ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าน้องมาจากค่ายอะไรอ่ะ
อืม
ไม่บอกด้วยนะ
มินิอัลบั้มเหรอ
อืม มีเป็น debut mini album
ดูดูดูอืม
เออ คือคุณภาพของ mv เนี่ยดีเลย แต่ละคนเนี่ยมีเซตของตัวเอง แล้วเซตคือไม่ได้เซตไก่กานะจ๊ะแม
ค่ะจริงคือแบบ
่ เป็น
เฟอร์คนเนาะเป็นแรป
เป็น เป็นไฟ เออ น้อง น้องแรปคือยืนอยู่บนแบบ เป็นแบบเหมือนเป็นพุ่มพุ่มหญ้า
อ่ะ
แล้วก็แบบมีไฟตรงตีนสีเขียวส่องขึ้นมาอะไรอย่างงี้
อ๋ออืม ใช
เอ่อ อีกคนนึงก็แบบเป็นซีนเท่ๆที่แบบเป็นผ้าพันตัวอะไรอย่างงี้เออ
อืม ค่ะ และพุ่มมงพุ่มไม้อะไรคือจัดเต็มสมจริง
ดี แล้วก็น้องที่อยู่ เอ่อ ในบล็อกสี่เหลี่ยมที่เป็นไฟนะ
อ่า
อันนั้นเท่มากดูแฟชั่นมาก
เนาะ
แล้วก็ น้องที่คล้ายๆแบมแบมที่อยู่ในอ่าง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 ล้างเอ่ออาบน้ำเออ
ค่ะ อ่าง ค่ะ ใช่ แล้วก็มีฉากเล่นพงเล่นผ้าอะไรเงี้ยคือเขาพยายาม
อืม
character แต่ละคนให้เป็นแบบแต่ละซีนไปเลยเนาะแบบ
อืม อ่ะ
ก็จะได้นึกออกไง
เนาะเออ แต่ว่า mv เนี่ยค่อนข้างชอบ แล้วก็เซตที่เต้นรวมกันน่ะ
อืม
ก็มีเยอะ
อืม ดีมาก
ที่จำจำได้เลยคือชอบตอนที่เป็นบนดวงจันทร์ตอนหลังสุดสวยมาก
อื ม ค่ะ
แล้วก็ซีนก่อนหน้าก็พยายามมี background ขาวบ้างที่เต้นกับชุดสูทสีดำขอบแดงอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่
แล้วก็มีที่เป็นอะไรนะ
อืม
เป็นนั่งร้านที่เป็นไฟ
อ่า
ส่องลงมาบ้าง อันนั้นก็เก๋อยู่
ใช่ เนาะ
อ๋อ
ก็คือชอบ แล้วก็ต้องให้แรปที่ถือร่มอ่ะ
แรปวงเนี้ยคือใช่น้องแรปถือร่มคือมา number one เลย
แรปคือ แล้วมีสอง คน แต่ว่าคนแรกที่ถือร่มก็คือแบบจับใจจู
แต่จริงๆอ่ะหลายๆ ก็เห็นอีกสองสามคนนะมาแบ่งกันแรปแต่ว่าแรปหลัก
ใช่
main rap เลยก็คือน้องที่ถือร่มผม
ที่ถือร่ม
ผมยาว
แล้วก็แม่เป็นคนนึงก็น่าจะเป็นแบบน้องที่หน้าแบลๆนิดนึง แต่ว่าเสียงก็คือ
อืม แต่น้องที่หน้าแบลกับน้องอีกคนหนึ่งที่เป็น vocal เนี่ยค่อนข้างเสียงค่อนข้างดีเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนหนึ่งที่มาตอน คือเราจำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใคร
อือฮึ
แต่ว่าจำได้แค่ว่าซีนไหนใครมาแล้วน้องที่มาเป็น
ใช่
visual ตอนตอนท่อนฮุกที่แบบเขาจูบแบบ
อ่าโอ้ยอันนั้นคือแบบ
แล้วก็อีกน้องอีกคนนึงที่ใส่ขนมิง ใส่ขนสัตว์
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ใส่เสื้อข้างในอันนั้นคือแรงมา
นั่นแหละคือนี่
ก
แต่น้องที่ใครรู้บอกชื่อหน่อยคืออยากรู้มากคือแบบ
แต่น้องที่หน้าเบลๆว่าใคร
โห อ่ะบอกทุกคนเลยดีกว่า
บอกทั้งหมดว่าใครเป็นใคร
<laughs> ขายหน่อยอืม
เรียงมาให้เจ้หน่อยโอ้
พูดถึงเพลง
เพลง เอาจริงๆเอาอีกนิดนึงอย่างที่บอกว่าตัวเพลงเนี้ย prop เขาจะถือร่มเป็น prop อันเนี้ยอาจจะอาจจะแบบมี
อื ม
inspire มาจากวงอื่นหรือเปล่า อย่างเช่นวง วิก เอ่อ วี ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์
อือหือ
ที่มันจะมีวงเอ่อเพลงเอ่อ วูดูมั้งที่เขาจะมี
อือหือ
prop ที่เป็นเป็นไมค์รูปหัวกะโหลก
ค่ะ
เอ่อที่เขาจะต้องถือแล้วก็ performance ไปด้วยกันส่งต่อกันเล่นนั่นนู่นนี่
อืม อืม
อันนี้ก็เหมือนกันคือตอนแรกเราไม่เห็นเพราะว่าเราเห็นแค่น้องแรปแรปเอกของเราอะ
ใช่ จริงๆเห็นว่าถือแล้วแหละแต่แต่ไม่คิดว่าจะถือ
ถืออยู่แต่ว่ายังไม่เห็นว่าอยู่ใน choreograph
ใช่ แล้วไม่รู้ว่าจะถือไปฉาก
อืม
dance ทุกฉากหลายๆฉากด้วย
เออ ซึ่งตอนสุดท้าย choreograph อ่ะเขาส่งต่อร่มกันให้เล่นด้วย
อืม
อันนี้อาจจะต้องไปติดตามดูว่าใน live performance ว่าจะมีอะไรยังไง
เนาะว่ามี meaning ยังไง ค่ะ
อ่ะ
อืม
นะ
ตัวเพลง
เพลง
เปิดมาก็คือแบบ
เปิดมามันมีความเซ็กซ
เซ็กซี่ยั่วี่ๆอย่างที่ฉันบอกแนวเพลงคล้ายๆแบบ
มาก
เอ็กโซ นิดนึงคือมีความแบบ
มัน
high class แล้วก็เซ็กซี่
ค่ะ ดิฉันนะคิดไปถึงเพลงของเอ่อ ก็อด เซเว่น เพลง Say My Name
อือหือ
ที่มันจะมีแบบเป็นความแบบว่าเป็นเบส
อ่าคล้ายๆคล้ายๆเบาๆอืม
เบสแบบว่าดุบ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 แล้วก็เน้นเสียงร้องแล้วแบบบางท่อนร้องเขาก็ใช้เป็นเสียงแบบว่าเสียงแห้งเสียงกระซิบเสียงลม
อือหือ เสียงลมนิดนึง
แล้วตอน
โอ้คือโอ้
คือเพลงมันส่งให้น้องเซ็กซี่อ่ะ แล้วคือน้องเอาอยู่ชุดส่ง
เนาะ
mv ได้ มันได้หมด
ถ้าแล้วท่าเต้นคือน้อยแต่มากเรียบแต่โก้
อืม แล้วคือเข้าท่อนคอร์ดก็คือมันเป็นจังหวะร้องที่แบบ
อืม
ดึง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 
อ๋ออันนี้คือแบบชวนสะกดมาก
มัน คือตอนแรกอย่างที่บอกว่าเบสมันมาเบาแบบดึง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 แล้วก็เขาไป
อืม
take beat ข้างหลัง
ใช่
แล้วถามว่าเต้นสับสับสับตั้งคือท่อนเบานะ
สับนะ
แต่เต้นคือไปแล้วอะ
ใช่ จริงคือแบบอื
ไม่ไหวต้องฟังอีกแล้วเพลงสนุก
เจไม่ไหว
โดยรวมแล้วเพลงสนุกเลยคือทั้งหมดสนุก
โดยรวม รวมคือเหนือความคาดหมายแบบขั้นสุด
เหนือความคาดหมายเจมากวิวต้องมากกว่านี้ขึ้นไปอีก
เจม เออจริง ช่วยขายช่วยแชร์น้องหน่อยคือแบบ
คือน้องเพิ่งปล่อยวันนี้เลยนะสิบมีนา
อ๋อเหรอ
เอออาจจะต้อง
อืม อ่ะเป็นเดบิวต์ของน้องก็อาจจะต้องใช้เวลานึงแต่ว่าคุณภาพคุณภาพสำหรับวงที่เพิ่งเดบิวต์อ่ะคือแบบ
รอ อืม ครบครบเครื่องครบครัน
ดู professional มากอืม
อืมนะคะใครนะคะที่เริ่มมาเป็นแฟนคลับของน้องๆเป็นแฟนคลับของเราเหรอ
อ่ะ เป็นไป เป็นแล้วไม่ใช่
<laughs> เป็นแฟนคลับของน้องๆท่าน
อ่ะ น้องวงทัน
หรือเขามีชื่อแฟนคลับแล้วแล้วชื่อว่าอะไรก็กระซิบบอกเราหน่อยรอบหน้าเราจะเรียกถูกนะ
อ่า เนาะหรือว่าน้องแต่ละคนคือมาจากรายการไหนหรือเปล่าหรือว่าแบบมารวมตัวกันได้ยังไงมีประวัติยังไงก็มาขายหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ
เออใครอะไรยังไง นะคะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะเราพูดตรงไหนนะที่ตรงไปหรือว่าผิดไปตรงไหนนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการ reaction เพลงอะไรและวงอะไรนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะกับช่อง Point of Toey
Point of Toey ไม่ไหวแล้วขอไปฟังอีกรอบก่อนไปแล้ว
บ๊ายบาย
새로운 세상에 입을 맞추고 묘한 이끌림에 let you down. You just come in, come in, just come in, come in, just come in.